เตือนภัยผู้สูงอายุเป้าหมายแก๊งมิจฉาชีพนะคะ พร้อมแนะนำ หก วิธีการป้องกันจากทางภาครัฐ สวัสดีทุกคนค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุเองหรือว่าเป็นลูกๆหลานๆนะคะ เฝ้าระวังกันให้ดีนะคะ ฝากเตือนนะคะ ผู้สูงอายุทางบ้านด้วยนะคะ ล่าสุดในกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยก็ตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มมิจฉาชีพนะคะ ที่จะเข้ามาหลอกลวงให้สูญเสียทรัพย์ได้รับความเสียหายกันได้โดยง่ายเลยนะคะทางภาครัฐก็ได้แจ้งเตือนนะคะ แล้วก็แนะนำไว้ หก ข้อนะคะ ป้องกันการตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพให้ด้วยมาดูเป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน ฟังจบแล้วคิดว่าดีมีประโยชน์อย่าลืมนะคะ กดแชร์ให้กันด้วยค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้ย้ำเตือนไปยังลูกหลานนะคะ ให้เฝ้าระวังผู้สูงอายุผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ หลังมีรายงานนะคะ พบว่าแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ เนี่ยจะมุ่งเป้าหลอกลวงไปยังกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มผู้ที่เกษียณโดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่งเป็นรูปแบบของการหลอกลวงที่หลากหลายค่ะ อย่างเช่นอ้างตัวเป็นสำนักงานประกันสังคมนะคะ เงินบำเหน็จบำนาญหรือสรรพากรเป็นต้นนะคะ โดยเหยื่อเนี่ยจะถูกหลอกให้สูญเสียทรัพย์แต่หลักพันไปจนถึงหลักล้าน บางคนสูญเสียเงินเก็บทั้งหมดในชีวิตเลยนะคะ บางคนหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็คือตั้งใจสะสมเงินมาไว้ใช้ยามแก่นะคะ ถูกหลอกไปก็หมดเนื้อหมดตัวกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งมิจฉาชีพเนี่ยก็ได้เล็งเห็นตรงนี้นะคะ ว่าผู้สูงอายุเนี่ยถูกหลอกได้ง่ายค่ะ และบางคนเนี่ยก็มีเงินเก็บเยอะพอสมควรนะคะ เลยพยายามมุ่งเป้าไปที่ผู้สูงอายุโดยเฉพาะเลยค่ะมิจฉาชีพนะคะจะใช้จิตวิทยาในการโน้มน้าวนะคะสองประเภทหลักๆเลยก็คือการอ้างอำนาจนะคะ และก็การกดดันโดยการจำกัดเวลาหรือเอาจำนวนรางวัลผลตอบแทนมาเป็นตัวล่อ จนหลงเชื่อว่าจะได้ตามที่เขาบอกนะคะ โดยเฉพาะผลประโยชน์นะคะนำเงินไปลงทุนต่างๆค่ะ ก็จะทำให้สูญเสียเงินได้เลยนะคะ ตามที่หลายๆคนได้เห็นข่าวเลย บางคนเนี่ยไปอยู่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม แล้วนะคะ จะโอนเงินแล้วนะคะ ใครห้ามก็ไม่ฟังนะคะ ดังนั้นใครมีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านนะคะ เฝ้าระวังแล้วก็ดูกันให้ดีค่ะ หลายๆคนเนี่ยเป็นข้าราชการนะคะ เกษียณแล้วมีบำนาญนะคะ มีเงินใช้เดือนหนึ่งนะคะ หลายบาทเลยนะคะ จะถูกหลอกลวงได้ หรือว่าถ้าใครดูคลิปนี้อยู่เป็นผู้สูงอายุเองนะคะ ก็ระมัดระวังกันไว้ด้วยค่ะ ก็ได้แนะนำหกหลักป้องกันผู้สูงอายุจะโดนหลอกบนโลกออนไลน์นะคะ แนะนำไว้ หก ข้อด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง อย่าเพิ่งรีบเชื่อในทันที สอง เปรียบเทียบข้อมูลจากหลายๆแหล่ง สาม อย่าเพิ่งรีบแชร์ สี่ เลือกเข้าชมเฉพาะสื่อที่น่าเชื่อถือเท่านั้นนะคะ ห้า ค่ะ หากสงสัยเนี่ยให้สอบถามจากแหล่งที่ถูกอ้างอิงถึง และ หก นะคะ ปรึกษาลูกหลานก่อนที่จะเชื่อทุกครั้งนะคะ เป็น หก ข้อเบื้องต้นที่จะทำให้มีความเสี่ยงในการที่จะถูกหลอกลวงนะคะ น้อยลงค่ะ ถ้าหากใครนะคะ พบปัญหาเกี่ยวกับมิจฉาชีพออนไลน์ค่ะ สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ได้นะคะ เพื่อปรึกษาหรือแจ้งเบาะแสได้เลยนะคะ หรือแก้ไขปัญหาภัยออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ใครฟังมาถึงตรงนี้ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ก็จะเป็นประโยชน์กับคนที่เรารู้จักนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยไม่รู้จักนะคะ แต่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะคะ จะเป็นประโยชน์มากๆเลย ป้องกันให้ไม่สูญเสียทรัพย์กันไปนะคะ โดนหลอกกันไปเยอะแล้วนะคะ ทุกคนคะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ